โอเค
สวัสดีครับอภิสิทธิ์
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวก่อนอันดับแรก
ผมอภิสิทธิ์แฟร์แท็กครับผม
เป็นไงบ้างพูดถึงเกมการชกข้างบนหน่อย
สำหรับการชกในวันครั้งนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มาชกครับที่เป็นเกียรติครับ แต่ก็คิดว่าเป็นครั้งแรกยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าครับ
อ่าไอ้ลูกที่ไม่ดีคิดว่าตัวเองไม่ดีตรงไหน
ก็คิดว่ามันอืดๆไปหรือว่ามันเหมือนทำอะไรไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ดังใจ
ไม่ได้ไม่ได้ดังใจใช่ครับ
อ่าแล้วซ้อมมายังไงไม่ได้ต่อยไปตามซ้อมอ่ะ
ครับก็คิดคิดไว้อย่างนั้น แต่คู่ชกเขาก็อึดเหมือนกันครับครับชกชกเข้าหลายหมัดแต่เขาก็ทนได้ครับ
อืม
ศึกษาคู่ชกมามากน้อยแค่ไหนครับวันนี้
อืม
ก็ดูดูเทปศึกษาเขาเหมือนกันครับ
อืม
ก็ชกชกยากจุกจิกอย่างเงี้ยครับ
มาครั้งแรกกะวางแผนล็อกเลยครับ
ใช่ครับหวังหวังอยากได้โบนัสเหมือนกันครับ แต่ก็ยังไม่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 ตามคาดครับ
อืม
อ่าถามถึงบนสนามหน่อยในยกที่สามเกิดอะไรขึ้นหมดไหมตัวเองคิดว่าตัวเองหมดไหมหรือว่ายังเหลืออยู่
ก็ ผ่อนผ่อนไปนิดหน่อยครับ มามาดักดักเตะ
อ๋อ
ดักเตะขวาทางเทรนเนอร์โค้ชให้ดักเตะเยอะๆให้เขาจะเดินเข้าหาให้เตะสกัดไว้ครับ
โดยรวมนะครับ ตลอดสามยกเราคิดว่าต้องปรับปรุงจุดไหนครับ
ก็เกือบทุกยกครับมันเหมือนอยากจะทำให้ได้ชัดเจนให้เข้าเป้ากว่านี้แต่เหมือนว่าไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ครับ
อ่ะแล้วแล้วลูกอะไรที่เราคิดว่าเราต้องเอาไปปรับปรุงเป็นลำดับแรกเลย
ต้องเป็นหมัดหมัดชุดนะครับ หมัดชุดลำตัวแล้วก็ขึ้นบนนี้ครับ
อืม อ๋อ
คิดว่าหนหน้าจะได้กลับมาเร็ววันคิดว่านานไหมกว่าจะได้กลับมาลุมพินีอีกทีหนึ่ง
ก็ยังไม่แน่ใจก็ต้องแล้วแต่ทางวันเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะถ้าเกิดได้กลับมาก็จะตั้งใจเอาให้ให้ดีกว่านี้ครับ
นอกจากหมัดที่เราจะต้องไปเสริมแล้วมีอะไรอีกไหมความฟิตหรืออะไรไหม
ใช่ใช่ความฟิตครับเพราะว่า
เพราะรู้สึกว่าเรามีอาการหน่อยหนึ่งช่วงปลายยกสามถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วอยากบอกอะไรสำหรับโอกาสที่มาชกวันลุมพินีครั้งนี้บ้าง
เพราะว่า ก็ตั้งใจหวังอยากจะเอาชนะน็อกเอาโบนัสให้ได้มันยังไม่ตามเป้าสักเท่าไหร่ครับ
อ่ะอันดับสุดท้ายมีอะไรฝากถึงแฟนๆหรือว่า เอฟ ซี บ้างครับ
ครับก็อภิสิทธิ์กลับมาแล้วช่วยเชียร์และช่วยติดตามด้วยครับสำหรับไฟต์หน้าจะทำทำให้ดีกว่านี้ครับเอาแบบโหดๆกว่านี้ครับ
อืม
มีอะไรอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
เออ
ก็ขอบคุณทางวันครับที่ให้โอกาสได้มาชก แล้วก็ขอบคุณเสี่ยบรรจงครับ แล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนแล้วก็น้องๆนักมวยในค่ายที่ช่วยผมได้รับชัยชนะในวันนี้ แล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ